สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ตัวเล็ก ตัวใหญ่
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับนะช่างยันนะครับ ก็นะตอนนี้ผมก็จะลงคลิปประมาณเย็นๆหน่อยนะครับ เพราะว่านะเลิกจากการทำงานก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ กลัว FC จะนะฮะเดี๋ยวจะน้อยใจนะครับว่าช่างยันไม่ลงคลิปให้ได้ดูกันเลยนะครับ วันนี้นะช่างยันก็จับคู่มาเจอกับคุณฮอตชิปช็อปนะใช่หรือเปล่านะผิดพลาดขออภัยนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นคุณฮอตนะฮะฮอตชิปช็อป <laughs> ฮอตช็อปใช้หรือฮอตอะไรกันเนี่ยนะมาว่ากันต่อนะครับ วันนี้ก็นะช่างยันมากับม้าเทียมวันนี้มาแปลกนะครับนะฮะก็ที่แปลกเพราะว่านะฮะม้าโยงขวานะครับ ก็ไม่ชอบเล่นกับม้าโยงซ้ายนะครับ ก็นะตามรูปแบบที่ผมเคยเล่นนะครับ ก็นะจะใช้ม้าเทียมโคนนายผลนะครับ รับม้าโยงซ้ายนะครับ ก็นะฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะหมากของเราเป็นฝ่ายรับนะครับ ก็ต้องหารูปหมากนะครับเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรเป็นสูตรนะสูตรหมากรับอะไรแบบเนี้ยนะว่ารูปไหนจะสู้รูปไหนได้นะครับนะก็เล่นๆไปนะครับ เพื่อนๆก็จะรู้เองนะครับว่ารูปทรงไหนนะสู้รูปไหนได้นะครับ มันจะมีการรับการสู้กันนะฮะแปรกระบวนตรงช่วงกลางกระดานนะครับ ประมาณเริ่มต้นกระดานเนี้ยนะครับ ก็ต้องเปิดรูปหมากนะครับอย่าให้เป็นรองนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นกระดานนะฮะถ้าเป็นรองเราก็จะเป็นรองตลอดไปนะครับ โอ้โหมาตามตำแหน่งตรงนี้นะครับปูก็ปูห้าเบี้ยมาตรงกลางกระดานเลยนะครับ โอ้เราเป็นฝ่ายรับเนาะกินฉีกเข้าไปนะตัดเข้าไปนะครับ แต่นี้เขาใช้ม้ามาจับเบี้ยนะฮะทีแรกจะใช้ขุนเข้ามานะครับ ไม่ดีนะฮะเดี๋ยวโดนตีลูกแต้มนี้นะโคนจะอันตรายถอยโคนกลับมานะโอ้โหผูกกันพลวันนะฮะม้าโยงซ้ายนี่เป็นม้าที่โจมตีได้หนักนะครับเพื่อนๆนะถ้ารู้จักจุดดีๆนะครับ โอ้โหมาอีกแล้วนะครับแทงยัดเข้ามาอีก แต่ตรงนี้นะผมเห็นว่ามันมีแท่นม้าอยู่นะครับเอาม้าเข้าไปผูกนะ เพราะว่าม้าไปยืนแท่นตรงหน้าเม็ดนี่ไม่มีอะไรมาแทงม้าได้ก็ไปนะไปผูกอีกตัวนึงก่อนนะครับ นะเอาขุนยืนตรงริมนะอยู่ใกล้ๆคลองเจ็ดนี่เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเอาเรือมาหลังบ้านเราง่ายๆนะครับนะ แต่ตรงนี้เขากินตัดเข้ามาผมก็กินนะเอาโคนกินใส่เข้าไป เขาใช้เม็ดขึ้นมาผมก็เอาโคนนะแทงม้าเข้าไปหวังจะกินม้าเขา เขาตีลูกก็ตีลูกต่อมาก็กินกันเข้าไปครับกินเขาก็กินเรานะ โอ้โหนะครับกินกันระเบิดเถิดเทิงดีจริงๆนะครับ แต่นี้ตรงผมเห็นว่าด้านขวามืออยากจะโจมตีเขาบ้างอ่ะโหโดนเม็ดแทงนะเสียหายไหมเนี่ยเม็ดแทงโคนม้า นะตำแหน่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะคิดให้ดีนะครับนะตามชื่อเรื่องนะครับตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ผมมีไอเดียนะครับก็ม้ากับโคนจะแลกกันนะครับแต่ว่านะฮะโคนที่เราอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะเสียด้วยนะครับแต้มนี้นะฮะผมก็ยอมให้เขากินม้าแล้วก็กินตำแหน่งเรากินก่อนนะครับกินเข้าไปนะครับตำแหน่งนี้เขาต้องกินม้านะฮะเราต้องอ่านใจคู่ต่อสู้เขากินม้าเรากินลุกนะกินโคนลุกเห็นไหมฮะ ก็ยังไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากมายกินลุกเราก็กินเม็ดเข้าไปอีกตัวหนึ่ง นี่เป็นการแก้สถานการณ์นะครับตัวเล็กตัวใหญ่อ้าวแต้มนี้ก็ เอาโคนแทงลุกกินม้าเข้าไปโอ้โหเขามีเปรียบม้ากับโคนนะ ตอนนี้ทำให้เราได้เปรียบเม็ดเลยครับโอ้โห แทงลุกเข้าไปก็กินแล้วครับม้ากวบเข้าไป เอาแล้วครับ แต้มนี้ก็ใช้เม็ดเลยเข้าไปนะครับเขาก็ใช้โคนมานะครับก็ต้องวิ่งก่อนแล้วครับนะฮะวิ่งนะ ไม่ไหวนะตีลุกอีกไหมโอ้โหตีลุกนะฮะ เราก็นะขุนมาอยู่กลางกระดานเอ้า เบียร์ขาดอีก แบบนี้ก็ต้องนะฮะเอา กินกันช้าๆหน่อยนะครับผูกไว้ก่อน เราก็จะได้กินเบี้ยเขาได้เหมือนกันนะครับนะเพื่อนๆนะ แต่ตรงนี้เขาก็พยายามนะครับ เอาโคนเลื้อยเข้ามานะโคนเลื้อยเข้ามาจะตีลูกเราเหรอ ซึ่งมันไม่มี ผลอะไรนะครับก็ กินเบี้ยเข้าไปก่อนแล้วก็เอาขุนนะ มาจับสอง ดีไหม ขุนมาจับคนสองนะฮะสองเบี้ยนะครับ ก็น่าจะได้เปรียบอยู่นะครับ แต้มตรงนี้เขาใช้ขุนขึ้นมานะครับนะ มาจับเม็ดเรานะครับก็ ถอยหลังก่อนนะครับเม็ดสกูถอยหลังมาก่อนนะ แล้วก็ใช้ เรือมานะมาขู่กินเบี้ยเบี้ยกินไม่ได้นะครับเพราะว่าขุนเราผูกอยู่นะฮะ แต่ตรงนี้ผมใช้เรือตีลุกเข้าไปก่อนนะให้ขุนไปไกลๆก่อนนะครับนะมาอยู่ใกล้ๆไม่ดีนะ เขาใช้โคนมาไล่เรือนะครับ ก็นะ เบี้ยตรงริมนี่อาจจะเสียนะครับนะผมทิ้งเลยนะครับ เพราะว่า4กับ2นะน่าจะพอนะน่าจะพอเบียดอยู่ได้นะครับ แต่นี้เขาใช้เบี้ยขึ้นมา ผมก็ดันเบี้ยขึ้นไปหงายบ้างนะครับนะดันเบี้ยเข้าไปหงายบ้างนะฮะ ก็ใช้ขุนจะไปกินเบี้ยนะไม่ได้ยังกินไม่ได้นะดึงขากางเกงไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไป ก็เขาก็พยายามจะใช้โคนขยับเข้ามานะฮะมากินนะครับ เราทำใจอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะหมากรุกมันก็ต้องมีกัน ทิ้งตัวกันบ้างนะครับ ให้เขากินบ้างนะครับหมากเราเป็นต่ออยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เดินก็สบายๆนะฮะไม่ต้องอะไรบ้างนะ4กับ2นะครับ ก็พอบีบนะบีบได้เบียดได้นะครับ แต่นี้เขาก็ใช้โคนแบบกันนะ ผมก็ หมุนตัวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเบี้ยนะ เขาเอาเรือมาจับแล้วก็เบี้ยหงายเข้ามานะครับ เดี๋ยวม้วนไปเรื่อยๆครับ แต่ตรงนี้เขา ใช้เรือมาทำอะไรนะครับ อ๋อตีลุกก่อกวนนะครับ ก็ ติดเรือเข้าไว้นะครับ ด้านขวามือขุนโคน เบี้ยคว่ำก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้ผมก็จะต้องนะพยายามหาวิธีการนะครับ เข้าไปจัดการ2ให้ได้นะ ต้องกินเขาให้ได้เหมือนกัน แต่ก็มีเรือก่อกวนนะฮะ ตีลุกอยู่นี่เนี่ยนะ ไปไม่ได้ก็ขึ้นไป ตีลุกเราอีกแล้วนะ โอ้โห กดอีกนะ ไปง่ายก็ไม่ได้อีก โอ้โหนะก่อกวนน่าดูนะครับนะ ลงมาด้านล่างก็ตีลุกเราอีกมั้ง ก็ เอา ยังไงดีนะ เอาขุนขึ้นไปดีกว่านะก็ตีลูกก็ปิดนะ เดี๋ยวจะไปหงายแล้วจะไปหงายแล้ว โอ้จะไปต่อโคนเลยมันก็ไม่ใช่ที่นะครับเพื่อนๆนะ แต่นี้หงายได้แล้วนะครับ ก็ตีอีกแล้วลุกเอา ลุกทำยังไงดีนะฮะ หลบไปเลยนะครับ กดอีกไหม กดเอาเรือกดเราอีก โอ้โหก่อกวนเราน่าดูนะกดแต้มนี้นะ เอากดแต้มนี้ก็ชัก เบี้ยหงายกลับมาเอาแล้วครับ เขามารวมตัวกันไหมรวมกลุ่มกันไหม นะครับ เขาก็ขยับ ขุนเรือไปเป็นทีนะ หมากรุกก็ต้องรอเวลาหน่อยนะครับ ก็ หาวิธีการฮะเขาไปบีบเขาให้ได้ ไปเบียดเขาให้ได้นะเห็นไหมฮะเรือลำนี้นะตีลุกหน้าดูเลยเอาตีเขาอีกแล้วโอ้โห ตีอีกแล้วโอ้โห ตีอีกแล้วโอ้มันจริงๆนะ แม่ตีลุกเราดีจริงๆนะฮะเอาปิดโอ้โห ตีหน้าดูเลยนะฮะ ไม่รู้จะทำอะไรเอา ไปเบี้ยนะฮะ เบี้ยจะมาแทงโคนแล้วนะเอาได้จังหวะแล้วแทงเข้าไปแล้ว เอาได้ทีนะได้ทีมั่งนะแทงเข้าไปบ้าง ไม่มีทางเลือกนะไม่มีทางเลือกนะครับน่ะเขาก็ต้องหนีแต้มนั้นนะก็ เอามานะฮะ เบี้ยเข้าไปเดี๋ยวเอาขุนเข้าไป เขา จะทำนะตีลุกนะ เพื่อนๆนะครับนะเอาขุนเข้าไปนะฮะแล้วก็โคนลุกจนเลยนะครับอย่าเข้าไปนะครับตำแหน่งตรงนี้นะโหเข้าไม่ได้นะสกูออกอีกแล้วหนีออกมาอีกแล้ว เขาก็ต้องนะเขาไม่รู้จะทำอ๋อนึกว่าเรือตีลุกเลยอีก แต่ตรงนี้เราก็ เขาหนีโคนออกมานะฮะหาพื้นที่ในการเล่นแล้วก็ ขุนไปจับเรือไว้ก่อนหนึ่งที เรือลำนี้นะ เอา เรือมากดเผื่อจะได้กินโคนเขาบ้างนะ เขาตีลูกเราไม่ใช่ปัญหานะแต้มนี้นะ เขาขยับแล้วนะครับพยายามจะเอาเบี้ยเข้ามาหงายอีกทั้งหากโอ้โหนะเอา จะบีบยังไงดีนะเรือก่อกวนเหลือเกินนะ เอาขุนไปติดกินเรือมั้งเนี่ย กุนฮอตนี่นะ โอ้มาเนี่ยวิ่งมาตรงนี้อีกแล้วกด เบี้ยหงายแล้วอีกแล้ว เอาขุนมาอีกโอ้ขุนนี่เดินช้าจริงๆนะเอามาอีกขุนเข้ามา โอ้โหเสียเวลาจริงๆนะครับตีลุกเข้าไปอีกแล้วโอ้โหตีลุกอีกแล้ว เอาตีไป ตีไปนะ โอ้ไม่ เขาเรียกไม่พ้นตาลุกกันนะ ขยับมาไม่ให้เราดึงขากางเกงเราไม่ให้เราขยับหรอ เราตีมั่งโอ้ตีมั่งตีลูกมั่งเอาแล้วครับ ขยับมาผูกเบี้ยนะฮะขุนแคบแล้วแคบแล้วนะ บังคับขุนให้เขาอยู่ พื้นที่น้อยๆน่าจะมาหงายจะมาหงายมาหงายไม่หงายไม่ได้ หงายกินนะ แต่นี้นะหงายเราไม่กินนะครับเราไม่กินนะ เราแทงลุกดีไหมแทงลุกลงล่างโอ้โห อะไรกันเนี่ย แทงลุกแล้วลงล่าง แล้วก็ ลงไหมลงล่างลงล่างนะ โคนโคนโคน เอา เม็ดลุกอีกทีนึงจังหวะไม่ดีนะฮะเมื่อกี้เขามีโคนลุกเราได้นะฮะแล้วก็เบี้ยหงายมาแทงโคนจะกินโคนนะเบี้ยกับโคนแลกกันไปดีไหม นั่น เอานะครับต้องคิดนะ คู่ต่อสู้โดนเขาโอ้ไม่ยอมกินอีกเอาไม่ยอมกินตอนนี้ นะ พื้นที่ในการเดินเหลือน้อยแล้วนะครับเอาเหลือออกไปเลย แม่ไม่ ออกไปแต้มนี้นะ โอ้เขาต่ออีกแล้ว เขาต่อแต้มนี้นะ ต่อแต้มนี้ไม่กินนะ ให้เขากินเข้ามาไม่กิน เอาเรือไปนะ เมื่อกี้ลากเรือไปผิด ทีนึงนะครับเพื่อนๆนะต้องลากไปตั้งแต่ทีแรกนะของ8นะ เอานะครับจังหวะนี้นะ ตีลุกมีจนเลยนะครับแต้มนี้ตรงนี้นะฮะแก้ไขโอ้เขากินนะกินแล้วกินด้วย เอาตีลุกจนอีกแล้ว แก้ไขยังไงดี นะคู่ต่อสู้ต้องแก้นะฮะ นะเดินพยายาม เราตีลุกแต้มนี้มันเขาไม่จนแล้วนะครับนะเขาปิดได้นะครับ ว่าแล้วก็เอาเรือลุกไปอีกทีนึงแล้วก็โคนลอยไปให้กินเลย อ้าวโหเขา เรือไปผูกได้อีกนะครับ เมื่อไปผูกแบบนี้ก็ ต้องมีอาบังนะครับนะเอาเบี้ยไปบังกินก่อนตีลุกนะ ตีลุก ขึ้นไปโอ้โหเวลาจะหมดนะทันไหมเนี่ย น่าจะทันนะครับ59วิแหม ทันครับเพื่อนๆนะโอ้ไม่ต้องรีบร้อนนะไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ นะแหม แต่ตรงนี้นะครับเข้าตาจนพอดีเลยนะครับนะ ก็ น่าจะจบเกมนะครับเพราะว่าเขาแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับหน้าเขาแก้แค่เอาเรือมากิน เม็ดเรานะครับก็เอาขุนกินเข้าไปนะครับ แล้วแต่นี้นะเขาเดินอย่างอื่นไม่ได้นะนอกจากขุนตัวเดียวนะครับก็ เอาเรือกินลุกจนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับในวันต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย